สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ คูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะครับ รอมานานครับ ของเพิ่งเข้ามานะครับวันนี้นี่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นรุ่นไดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวมาดูสินค้าด้านในกันครับ ลังลังนี่แบบใหญ่นะครับอย่างใหญ่เลย เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองนะครับ ทางร้านก็เดี๋ยวแกะ กล่องรีวิวกันเลยครับ น้ำหนักน้ำหนักตัวเครื่องนี่ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลนะครับประมาณนะครับ ยังไม่รวมรวมของเหลวนะครับ นี่ครับของด้านในครับก็จะมีแถมมาให้ก็เหมือนเดิมครับ มีหมวกนะครับหมวกคูโบต้าแล้วก็ เสื้อแล้วก็ถุงมือนะครับปลอกมือ ผงกันสนิมเหมือนเดิมครับแล้วก็ปลายท่อไอเสีย ตัวเหล็ก ดึงเครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องมืออยู่ด้านในครับ อ่า เดี๋ยวแกะออกนะครับ ค่อยๆได้บัด ระวัง เดี๋ยว ดูเครื่องด้านในนะครับ เครื่องอย่างใหญ่ครับ
<laughs> หัวลายเกิน
ลูกค้าก็ถามกันเข้ามาเยอะครับเมื่อไหร่ของจะมา นี่ครับก็ตอนนี้ก็มาเรียบร้อยแล้วครับ
ยิ่งยากกว่าเก่าอีกหมอน้ำมัน หมอน้ำ
ทางร้านก็
ยิ่งน้อยก็เก่า
จัดส่งทั่วไทยนะครับจัดส่งทั่วไทย
ฝาปิดหมอน้ำมัน
ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าอยู่ไกลเราส่งให้ได้หมดนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้ทางร้านเราร้านเราอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธร ทางร้านเราก็ไปส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวดูสินค้าด้านในครับ ตัวนี้เป็น รุ่นติดไดสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวดูด้านในครับว่า จะมีกุญแจไหม มันจะมีสองรุ่นนะครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขึ้นมาดูกันครับ ตัว รุ่นหนึ่งร้อยแปดสิบรุ่นนี้ก็จะมีติดไดสตาร์ทแบบสองรุ่นนะครับ แบบมีสตาร์ทกุญแจนะครับแล้วก็แบบ ไดสตาร์ทแบบไม่มีกุญแจนะครับ ไปต่อเอาตัวนี้มีสายไปต่อเอานะครับ อ่ะเดี๋ยวหมุนไปทางไหนบัด อ่ะ ตัวนี้ทางร้านก็ได้แบบ แบบสตาร์ท แบบไดสตาร์ทแบบไม่มีกุญแจนะครับแบบลูกกุญแจนะครับ แต่มีสองแบบ ตาไฟนี้เป็นสีดำนะครับไม่มีไฟนะครับตัวนี้ อ่ะ เอาตั้งไว้ตึงๆเนี่ย ตึงเนี่ยกดกดกด อ่านี่ครับ แซด ที หนึ่งร้อยแปดสิบพัทนะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับผม นี่ รองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ครับ ตัวนี้ก็มีหลอด ไว้ให้ดูน้ำมันนะครับว่าน้ำมันหมดหรือยังนะครับ เติมน้ำมันขนาดไหนครับ ตัวสินค้าก็รับประกันคุณภาพสามปีเต็มครับ เครื่องใหญ่มากนะครับ น้ำหนักก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกว่าโลนะครับ ไม่รวมของเหลวนะครับ ด้านข้างครับ ดูดูดูท่อไอเสียนี่อย่างใหญ่เลยครับ ขนาดใหญ่มากครับ ดูหม้อกรองอากาศนี่ก็ใหญ่นะครับ ใสแตนนี่อย่างแรงนะครับ อ๋อนี่ครับน้ำมันเครื่องนะครับ เกือบลืม น้ำมันเครื่องที่แถมมาให้นะครับก็ขนาดสี่ลิตรนะครับนี่ ขนาดสี่ลิตรใหญ่ครับ ที่แถมมาให้นะครับ นี่ก็เป็นสมุด คู่มือ นะครับใบรับประกันครับ สามปีครับรับประกัน นี่ครับ ทางร้านนี้ครับมีบริการจัดส่ง เอ่อทั่วไทยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ถ้าละถ้าลูกค้าอยู่ไกลนะครับ ภาคเหนือภาคใต้นะครับ ส่งได้หมดนะครับ ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง แต่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ใกล้นะครับ ทางร้านเราก็ไปส่งให้ได้นะครับ ถึงหน้าบ้านเลยครับผม ก็วันนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้า อยู่เรื่อยๆครับ เอ่อ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ